นามสกุลด้วยเปล่า เบอร์โทรเนี่ยฉันต้องจดฉันจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวจดไปเลยนะ ไม่ใช่ ได้เอาบัตรมา
ให้ท่านมาพบปะพี่น้องและก็ พูดถึงร่าง พระราชบัญญัติปรองดองที่ท่านประธานพรรคนะครับเอาถึงสถานการณ์กับบ้านการเมืองขึ้นกับบ้านกับเมืองนี้นะครับและร่างพระราชบัญญัติที่เขาบอกว่าปรองดองนั้นความจริงคืออะไรรายละเอียดต่างๆอีกครั้งครับปรบมือต้อนรับท่านสสนราพัฒน์ครับ
ครับสวัสดีนะครับพี่น้อง สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่รักและเคารพ แต่เนื่องจากสถานการณ์บ้านเมืองในวันนี้มันมีประเด็นร้อน ก็คือในเรื่องของกฎหมาย ที่เสนอสู่สภา แล้วมีการคัดค้านอย่างรุนแรง เราจะเห็นนะครับว่าใครดูทีวีมั่งใครเห็นประธานสภาถูกอุ้มมั่ง ใครเห็นประธานสภาถูกเขวี้ยงหนังสือบ้าง ถามว่า ทำไมจึงมีสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นในสภา แต่ปรากฏว่า เขาก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับการเงินไม่ต้องให้นายกยิ่งลักษณ์ลงนาม แต่ไม่เกี่ยวตรงไหนเพราะมันมีคำว่ายกโทษให้กับคนผิดทุกคนเนี่ย คุณทักษิณก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้เมื่อ
เดินหน้าตามคำมั่นสัญญา ที่บอกจะลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ จะขึ้นค่าแรงจะขึ้นเงินเดือน เราบอกว่าให้เดินหน้าทำอย่างจริงจังตามคำสัญญา ที่ลานพระแม่ธรณี ผมบอกว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยมีความชอบธรรมที่จะทำทุกอย่าง ตามนโยบายที่สัญญาไว้กับประชาชน แต่พวกผมไม่ยอมรับว่าเสียงข้างมากที่เลือกการคืนทรัพย์สิน 46,000 ล้าน พวกผมคนที่สามเนี่ยมาทีหลัง เพราะนั่งอยู่บลูสกายปั่น SMS ลองดูนะ ว่าทำไมประชาชนคนทั้งประเทศ ล้างผิดให้คนโกงฉบับนี้ เพราะได้มีการให้
ก็ต้องเรียนว่านโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยนะคะที่จะทำอย่างแรกก็คือการที่เราให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหา เรื่องเศรษฐเพื่อไทยนั้นจะต้องทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมของพี่น้องประชาชนนะคะ
คุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์มีวาระนี้ คุณยิ่งลักษณ์จะตอบว่ายังไง ครับว่า จะนิรโทษกรรมไม่เคยพูด ออกจาก กรรมการพรรคหรือหัวหน้าพรรคเป็นการพูดของบุคคลหนึ่งบุคคลใดซึ่งไม่ผูกพันพรรค
จะไม่รักษาคำพูด และดอน
ครับ วันนี้เป็นการสัมมนา
จะอภิปรายจะตั้งคำถาม
ของพรรคนะครับในเรื่องของการอบรมแกนนำเครือข่าย
จะพยายามเสนอข้อคิดเห็นท้วงติงอะไรก็ไม่ได้
ซึ่งพรรคเนี่ยได้รับเงินสนับสนุนจากคณะกรรมการการเลือกตั้ง
แม้กระทั่งการขอให้
เราก็มาเรียกสมาชิก
สภาหรือประธานสภา
มาพบปะแล้วก็พูดคุยกันในเรื่องของการทำงานในพื้นที่
ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ มันไม่เคยเกิด
สำหรับเรื่องของสมาชิกพรรคในขณะเดียวกันมันก็เป็นประเด็นร้อนทางการเมือง
ผมจึงคิดว่า ใคร
เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายปรองดอง
ที่เห็นเหตุการณ์โดยตลอด
หรือกฎหมายนิรโทษกรรม ที่จะยกโทษความผิดให้กับคนโกงนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นจะต้อง
และเข้าใจ ว่าที่มาที่ไป
นำข้อมูลหรือคลิปในการปราศัยของท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมาให้สมาชิกเนี่ยได้รับทราบ
เป็นอย่างไร ผมคิดว่าจะมีความเข้าใจ
เพื่อจะเป็นทิศทางเดียวกันว่าเราไม่เห็นด้วยกับกฎหมายที่จะยกโทษความผิด
การกระทำของสมาชิก
หรือยกโทษ ให้กับคนโกง ให้กับคนทุจริตนะครับโดยการคืนเงิน 46,000 ล้านให้กับคุณทักษิณเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นการ
ถ้าความเสียหายเกิดขึ้น
พบปะเยี่ยมเยียนสมาชิก แล้วก็ให้สมาชิกโดยแกนนำเครือข่ายเนี่ยได้ไปเผยแพร่ข้อมูล
ผมยืนยันครับ พรรคประชาธิปัตย์ไม่ประสงค์ให้เป็นการเสียหายของสภา
ว่าพรรคประชาธิปัตย์มีความตั้งใจอย่างไรแล้วก็มีนโยบายแนวทางในการเมืองอย่างไร
ในฐานะ
ให้กับสมาชิกได้ไปเผยแพร่ต่อไปครับ
เพราะ